โอ้ธรรมชาติสวยมากเลยลูก
อยากเข้าไปในต้นไม้ดิ
เออ
ข้างหน้า
ดูข้างนี้สวยมากเลยอะ เรากำลังจะไปเซ็นทรัลจันทบุรีนะครับ ออกเดินทางประมาณ 150 กิโลเพื่อไปเที่ยวห้างกันนะครับผม <laughs> ไปกัน ไปกันมาทางไหนเนี่ยมันจะออกเขมรเลยอ่ะโอ้ยทางไม่ดี เออ
ใช่ไหมเขมรอ่ะ
เขมรน่ะ เราวิ่งเลาะ ชายแดนกัมพูชาอยู่นะลูกตอนเนี้ย ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปมันจะออกชายแดนแล้วนะลูกเนี่ยตอนเนี้ย
อ๋อ
กัมพูชาไหมลูก
ไม่มันยังอยู่เขตประเทศไทยอยู่
โอเค โอเค โอ้ย สวยมากเลยอ่ะ เออภูเขาฟูจิเลยภูเขาฟูจิ
พูดก่อนพี่กำลังจะ
ภูเขาฟูจิ แห่งจันทบุรี
จะบูลลี่อะไรจะทับ
โอ้ภูเขาฟูจินะเนี่ย
ลี่จะคนอังกฤษอะไรเนี่ยจะคนอังกฤษอะไรจะบูลลี่
ภูเขาฟูจิ โอ้ฝนตกเลยโดนรถถนนรอ
ขับยังกับไม่ใช่ฝนตกเลยเนาะ
เออ ไอ้พวกปิกอัพนี่ วิ่ง สวยควันออกเลยอะ
อะไร
น้องเขาทำทางไง
อ๋อ
รถบดไอ้ดูรถบดสิ
โอ้
ดูที่เหมือนรถก่อสร้าง
รถบดถนนรถบดถนนอุ้ยเขาทำทาง
อะไรอ่ะ
อุ้ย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 มองไม่เห็นเลย
หลวงพ่อก็ไม่ปาดไป
อุ้ยอุ้ยอุ้ยว่าจะถ่ายคลิปยังไง ก็เลยมองไม่เห็นเลย โอ้ my god มาจันทร์ทีไรฝนตกทุกทีเลยอีฟเอ้ย
คนหนาดูดิฝั่งขับคนขาว
โอ้ เหมือนรถข้างหน้าเขามันลอยไปเลยอะมันไม่ได้ขับเลยอะ
หนาขนหนา ถ้าเบลขนหนา
ยางรถเรารั่วตั้งแต่สระแก้วมาเราก็ขี่ไปได้เรื่อยๆนะครับ เราไม่กลัวครับ วางหลงทางในจันทบุรีนะครับ
อะไร
เพราะว่าเราไปร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเราเลี้ยวไม่ได้ เราก็เลยเลี้ยวจะไปเซ็นทรัลกันแทน เราก็เลยงงจะไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำแถวร้านเซ็นทรัลดีกว่า แถวห้างเซ็นทรัลดีกว่า
ไม่อยากจะไปจะไป
จันทนิมิตร 2
ในที่สุดเราก็มาลงรถไม่ได้นะครับอีฟลูก อีฟคุยกับท่านผู้ชมหน่อยว่าเราอยู่ที่ไหนกันแล้ว เราอยู่เซ็นทรัลแล้วแต่เราลงรถไม่ได้ฝนตกหนักมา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 กไอ้ทักทายอีฟทักทายหน่อย โอ้ ฝนตกหนักมากอ่ะ ออกรถไม่ได้อ่ะ เดี๋ยว เซ็นทรัลอยู่ข้างหน้านี่เอง อีฟรออยู่รอให้ฝนหยุดตก <laughs> ฝนมันไม่หยุดสักทีลงรถไม่ได้อะมืดไปแล้วตอนนี้เอาอีฟอย่าทำอย่างนี้ไม่สุภาพหรอก โอ้ my god พร้อมเลยใช่ไหมครับ โอ้โห ยังบอกพี่อีฟมาใส่เฉยเลย โอ้ย มืดตึ๊บเลยนะไปไปไปเตรียมตัวฝนเบาดู ไดโนเสาร์มันขยับได้ด้วยไอ้ โอ้ย
ว่าเอาผ้าอะไรแน่น่ะ
บัตรเข้างาน100อุ้ยไดโนเสาร์ อุ้ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ามันขยับได้ด้วย โอ้เสียดายมากเลยรถเต็มแล้วขึ้นดีๆ5 โมงอีกชั่วโมงกว่ารอไม่ไหวนะไอ้เราแค่ชมตอนเขาออก ก็พอไอ้ลูก ไอ้ครับ เดี๋ยวรถไฟจะออกแล้วลูก คอยดูนะ ออกแล้วรถเต็มไปไม่ได้ รถไฟจะออกแล้วลูก รถ ไปแล้วรถไปแล้วไอ้ลูก ไปแล้วไปแล้ว ครับเดี๋ยวพี่บอกอยากขี่รถไฟก่อนนะ ไปแล้วไอ้ ปูนปูนชัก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 ไปแล้วลูก โอ้ มันนอกเข้ากรุงแล้วลูกเราเด็กมันนอกเราเข้ากรุงนะลูก เป็นไงลูก ไอ้ ตื่นเต้นตื่นเต้น เห็นอะไรลูก เห็นอะไรครับไหน รถโอ้รถมันมีรถจอดอยู่ข้างล่างด้วย ไปละรถไปแล้วลูก รถ รถไฟกลับมา
5 โมงเย็น
อีฟหลบรถหลบเดี๋ยวรถไฟมันจะกลับมาฝั่งเราละ ไม่เดี๋ยวเขาจะวิ่งชิดทางฝั่งเราเนี่ย มาแล้ว
แล้วตอนไหนรอบสุดท้ายไม่รู้
รถ โอ้ มันกลับมาแล้วรถไฟ
ไม่วนกี่รอบนี่
อีกที5 โมงเย็นอีกประมาณชั่วโมงครึ่งไอ้
ไอ้ยกก่อน
เดี๋ยวเราซื้อตั๋วกันเลยซื้อบัตรกันเลย
ไอ้
<laughs>
ยกเท้าก่อน
ไอ้ กลับมาแล้ว โอ้ อีฟใส่เสื้อเท่จังเลยลูกหันไปดูดิ โอ้ย เจอน้ำ เจอฝนอ่ะเพราะว่ามันมีหลังคาข้างบน อ๋อมันมีพัดลมตัวใหญ่อ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าลมพัดแรง ไอ้เข้าบ้านเลยลูกมาถึงบ้านเราแล้ว ชอบเลยเด็กๆชอบเลยครับ โอ้ลมเย็นมากแม่ไก่แม่ไก่กุ๊ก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  โอ้ยเอ้ยมีไข่จริงนะไข่ต้มเขาเอามามันแตกอ่ะ ไข่ต้มจริงใช่ไหมลูก
ใช่
เออ
แต่มีไข่ต้ม
ไข่ต้มของจริงด้วยไข่แตก
เฮ้ยดอกทิวลิป
ไอ้เป็นไงลูก
ทุ่งทิวลิปลูกทุ่งทิวลิป
ทิวลิป ประเทศเนเธอร์แลนด์นะลูก
ไอ้นั่งลง นั่งลง
โอ้ยศูนย์อาหารใหญ่มากเลยเพิ่งเห็น อีฟศูนย์อาหารใหญ่มากเลยอ่ะของกินเต็มเลย ข้างเป็น Swensen's เป็นร้านชานะ ชาจันอู้ สวยอะ มาก มีเครื่องเล่นด้วย มีเครื่องเล่นด้วย
แต่มันมีคนเยอะเฉยๆ
ใช่ช่วงนี้ช่วงโควิดเราก็อย่าเพิ่งเล่นแล้วกันนะเพราะว่าคนเล่นเยอะมาก ใช่เอาไว้ก่อนนะ โอ้ยมีสไลเดอร์กลางห้างเลยยิบเลย ยอด เด็กเยอะมาก มีคาเฟ่อเมซอนด้วยทางขวามือ
นี่ดูเนี่ยให้ไปทำงี้ที่บ้านไง
โอ้ย ศูนย์อาหารเหรอนะใช่ไหม โอ้มีเป็ดย่างอะ MK นะตรงเนี้ย โอ้มีศูนย์อาหารหลายที่จัง อีฟกินอะไรลูกใหญ่มากเลยอ่ะเพราะศูนย์อาหารมีเป็ดด้วยคิดว่าเป็ด MK ฮะ S&P ก็มีว้าว S&P โอ้โหดู มีท็อปด้วยมี Little Donut Dairy Queen โอ้คนเยอะมากเลย food court ใหญ่มาก มาแล้ว ต้องไปถ้าไปนั่งในร้านต้องเดินย้อนกลับไปฝั่งนู้นนู่น ไปหาร้านนั่งปะ
ท็อปกับห้างทั่วไป
เออปะของกินเยอะมากเลยอ่ะ ไอชอบกินอันนั้นลูกไอชอบกินข้าวเกรียบ ของโปรดไออ่ะข้าวเกรียบอ่ะไอของโปรดไอนี่ไอ เออนี่ สองกระปุก170กระปุกเดียว85เออมันเท่ากันดีวะ <laughs> เอาละ แต่มันมีโบไอ ครับ นี่ ข้าวเกรียบเอาไหม เอาลองข้าวเกรียบปลาไปกินกันก็ได้ปะ อันเดียวก่อนก็ได้ข้าวเกรียบกุ้งชอบอยู่แล้ว มันฝรั่งไอ เออมันฝรั่งเนี่ยพี่อีฟชอบอยู่ ตัวนั้นเตาเอาปะ อีฟอยากได้นู่นอ่ะ เค้กกินมากเลยแต่
ให้ แม่แกะให้ดู
ไม่เยอะมากอ่ะ ดูคนนั่งกิน แต่อันเนี้ย ไม่มีเก้าอี้นั่งแล้ว เก้าอี้เต็มทุกที่เลยลูก กับข้าวน่ากินมากเลยแต่ที่นั่งไม่ว่าง อุ้ย ซูชิในศูนย์อาหาร ซูชิคำละ20 บาทก็มีแม่อีฟรู้จักเหรอ
ในคลิปในคลิป
อีฟ ดูร้านนั้นร้านจากไหนลูกในคลิปของใครอ่ะ
นี่เงี้ย
ไปไปไปหนูยิ้มหนูแย้มโอ้ไปไป พ่อไม่รู้จักเลย Potato Corner ยิบอยากกินทั้งนั้น โอ้พอจะเดินเข้าคนเข้าเยอะเลยอ่ะ พอจะเดินเข้าคนเข้าเยอะเลย แอนแอร์ด้วยมันมีไอฝนด้วยบรรยากาศดีมากเลยไอ
นี่ไงไอซ์อยากได้ให้ไอซ์สักคัน
เออพอดีอาหารวางพอดีเลย
แต่ไม่ใช่อาหารร้านเขา
พกอาหารมากินในร้านเอา <laughs> ไอ้นี่แปลกมากเลยพกอาหารมากินในร้าน
เขาโอนไหม
กินได้
มีหลอดไหมอ่ะ
ไม่จะไม่เอาน้ำแดงไม่ต้อง
หลอดน้อยนี่
เอาหลอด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 เอาหลอดดีกว่าครับเขาตัดแบ่งครึ่งให้อ่ะ
หลอดสั้น
ต้องกินหลอดดีกว่าได้ไม่เลอะ
อร่อยไหมลูกน้ำแดง น้ำแดงฟรีด้วย
ดีแบบนี้ไหม
เขาตัดแบ่งครึ่งกันเดี๋ยวไอซ์จะได้ด้านที่มันมี
โอ้ ดูดดูดดูด
ชอบถูกใจพอดีเลยน้ำแดงด้วย
อร่อยไหมรีวิวหน่อยรีวิวน้ำแดงหน่อยอร่อยไหม ท่าทางอร่อย
ตัวจะตกโต๊ะเนี่ยย่อซะจน
ไอ้รีวิวน้ำแดงให้พ่อหน่อยอร่อยไหม อ่า โอ
เออ้เปิดเลยลูก
ทูน่า สองคนนี้ <laughs> ของแม่อะไรโชว์ดิ
ว้าว
ถ้าน่าดูน่าย่างน่ากินอ่ะ
กินกับแม่ไหม
น้ำซุปร้อนๆ จืด รีวิวอาหารตัวเองหน่อย
นี่อ่ะ
รีวิวอาหารตัวเองหน่อยข้าวโอ๊ต
โอ๊ตจากบ้าน
ยืมสถานที่กินข้าวใช่ไหมลูก กับน้ำแดง
กุ้งเอายังลูก
<laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยรีวิวข้าวไอ้หน่อยอร่อย ทิปอร่อยไหมลูก
นี่มีข้าวโอ๊ตไหม
อร่อย
เขากินกิมจิเหรอลูก
อืม
อีฟ อีฟเอาปลาซาบะกับแม่ไหม
ข้าวโอ๊ต
มีหลายชิ้นลูก
อร่อยมากเลยใช่ไหมไอ้ รีวิวข้าวเอง อันนี้ยิ้ม
เอา
เอา <laughs> โค้กอร่อยมาก อ่ะ มีข้าวพ่อ
สดดูไหม
ไม่อร่อยเหรอ อร่อยไหม ไม่อร่อยอะไรรสเหรอ อะไร รสตรงไหนมันหลอดไฟคล้ายรถ ตัวตลกดึงแว่น
มีรถอะลูก
มีหมา มีหมาไอ้ชอบแน่เลยลูก ไอ้มองไม่เห็นอ่ะ ไอ้มองไม่เห็นอ่ะหมา หมากับกระต่าย ไอ้ลูก โอ้ สวนสนุก เซอร์คัส ว้าว หมา หมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะปล่อยคนลงแล้วโอ้ยอันนี้ก็หมาหมาเจอหมาแล้ว ไอ้หมาตกใจลูก เอาอุ้มหนีเลย ไอ้โอ้ตายตายหมาเต็มเลย ไอ้ชอบ ได้ถอยออกมาแล้ว เดี๋ยวเขาก็ว่าเอาหรอกไอ้ เออคือดังเอาไม่เอาแล้วป้าอยากดูหมาไอ้เสียงดังเลย ต้องเดินข้างนอกแทน เอาไปดูกระต่ายอีป่ะดูกระต่ายดูหมาตรงนู้นป่ะ โอ้ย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 ตัวแสบตัวแสบลุกแล้ว ตัวแสบ มามามาระวังระวัง โอ้ย โอ้ยกรีดจังเลยอ่ะ หายปวดแล้วหายปวดแล้ว
เป็นน้องกินไหม ไม่กินเลยไม่กินของหมา
เชือกสามเส้นนี้นะครับ เชือกสามเส้นนี้ครับ ดูนะครับ จับตาดูดี
เข้าหมาหาหมาอย่างเดียวเลยอ่ะ
เนี่ยเหมือนตุ๊กตาที่เขาขายที่มันเดินเดินตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เข้าใกล้หมาไม่ได้เลย
และก็ต่อมาทำไมพี่ไม่ได้ออกรายการชิงร้อยชิงล้านล่าสุดเลยนะครับ
บ๊ายบายหมาแล้วแม่
มิสุไม่มีอะไรนะครับ
บ๊ายบายหมาแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มีลาล่าได้อย่างไร หนึ่ง สอง เฮ้ย ทั้งแผ่นเลยนะครับ ลาล่าลืมตาลูก แล้วหยิบออกมาจากซองเปล่ายกขึ้นสูงให้ท่านผู้ชมดู ยกขึ้นมา หยิบออกมา หยิบออกมา สูงสูงไม่มี
ไอ้ โอ้มันเบรกทึกเลยอ่ะ ไอ้เข้าไปคุยกับหุ่นยนต์นะ เฮ้ย เฮ้ย บ๊ายบายบ๊ายบายอะไรลูก บ๊ายบายอะไร บ๊ายบาย สตรอเบอรี่กับ อะไรมะเขือเทศ
ไม่พลาดแน่เอาถือนะถือนะ
แม่ผมก็ไม่จำเลยไม่ต้องจับ
ไม่อยากกินนี่มันถึงเนี่ยแล้วเขา
เปล่า
ยิบเดินไปดูป่ะ น้ำพุน้ำพุเดินไปนู้นน่ะ ถ่ายรูป เขาถ่ายรูปให้เออ โอ้ เดี๋ยวเรามาเที่ยวไดโนเสาร์เวิลด์ตรงนั้นนะลูก อีฟหันมาหน่อยลูกครับเย้
แต่ไม่เหลือ2%
แบตจะหมดกันหมดแล้วครับไม่ไปถ่ายต่อหรอก
เบอร์เกอร์
ไอหันมาอีฟหันมา แม่หันมา อุ้ยกินยังไงอร่อย
แบบนิ่งๆเนาะก็แบบ
นี่เอาพอถ่าย กาแฟ อร่อย
คนไม่ได้กินข้าว
เบเกอรี่อร่อยนะครับที่นี่นะครับ
ให้ด้วย
เอาแย่งกันกินละชิ้นหนึ่ง <laughs> อร่อยไหมลูกโอ้ยอย่าจับรองเท้า จะจับรองเท้า
ถอด
จะถอดเหรอ
ถอด คนไม่ค่อยติดอร่อย
อร่อยไหมลูก เอาแบ่งกันกิน ที่นี่ โอ้ยแย่งกันกินแล้ว
อะไร
เราจอดได้ใส่ดิลูกใส่ไว้ก่อนลูก สวยมากอ่ะ
ไม่รู้ต้องน่าเป็นฉาก
โอ้โห เขาโคตรใหญ่อ่ะสวยมาก ดู สวยจริง ภูเขาไฟ ฟูจิ แห่ง มะขามรูปปกน้ำร้อน โอ้สวยมาก